สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวราศีกันย์ลัคนากันย์นะคะ ประจำเดือนกรกฎาคม 2568 ชาวราศีกันย์ลัคนากันย์นะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 กันยายนถึง 16 ตุลาคมนะคะ EP นี้เป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวม ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะบางเคสสามารถสลับกันได้ค่ะ เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้น ไม่แนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็น guideline นะคะ หรือดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่ไม่กำลังจะเปิดและอ่านในฟังนี้ค่ะ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นเลยในความสัมพันธ์นะคะ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองนะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ค่ะ และยินดีต้อนรับชาวส่องที่มาส่องชาวกันย์เช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าในอดีตที่ผ่านมาค่ะ ชาวราศีกันย์ลัคนากันย์คุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ ขอดูอดีตหน่อยค่ะ8ถ้วยนะคะ5ไม้เท้าไพ่ Justice ค่ะ และเป็นไพ่ Judgment ชาวราศีกันย์ลัคนากันย์นะคะ ในอดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะคุยกับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกธาตุไฟเมษสิงห์ธนู มีชาวราศีตุลลัคนาตุลด้วยนะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ คิดถึงใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้น ในอดีตที่ผ่านมานะคะ ชาวราศีกันย์ลัคนากันย์บางคนเนี่ยนะคะ อาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่มีคู่แข่ง อยู่ในความสัมพันธ์ที่เขาเรียกว่าไม่ยุติธรรม นะคะ อยู่ในความสัมพันธ์ที่เติมเท่าไหร่ก็ไม่เต็ม เป็นความสัมพันธ์ที่มีระยะทาง ระยะห่างเข้ามาเป็นอุปสรรคในความสัมพันธ์ แบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ บางคนนะคะ ชาวกันบางคนเนี่ยเลือกที่จะเดินออกมาจากความสัมพันธ์ที่เติมกันและกันไม่เต็ม พยายามแล้วนะคะ ไม่ใช่ไม่พยายาม แต่ก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่ที่ของเรา ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันอยู่ต่อทำไม อะไรประมาณนี้ มองไม่เห็นอนาคต เลยเลือกที่จะเดินออกไปแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน หรือชาวกันบางคนนะคะ ก็อยู่ในสถานการณ์ในอดีตที่ผ่านมานะคะ มีสถานการณ์ที่มีคนที่เคยเดินออกไป เดินกลับเข้ามา แบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ หรืออาจจะเป็นตัวคุณเองนั่นแหละที่เดินกลับเข้าไปหาใครสักคนหนึ่งที่เคยเดินออกมาแล้ว แบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ บางคนก็อยู่ในความสัมพันธ์ที่มีความขัดแย้ง ทะเลาะเบาะแว้งนะคะ หรือมีความคิดเห็นที่ไม่ตรงกัน หรือ ปัญหาเกิดจากคนรอบข้างของคุณและเขาที่สร้างปัญหาให้กับคุณและเขาในความสัมพันธ์แบบนี้ก็ได้นะคะ อันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมาของชาวราศีกันลัคนากัน ถ้าหากว่าใครที่มีความรักที่ดีอยู่แล้วนะคะ สามารถสคริปต์ข้ามผ่านคลิปนี้ได้เลย แสดงว่าหน้าไพ่นี้ไม่ใช่หน้าไพ่ของคุณนะคะ ไม่ต้องนำไปคิดเยอะคิดมาก เพราะเป็นแค่ดวงโดยรวมเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่า บรรยากาศความรักความสัมพันธ์สถานการณ์ต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นกับชาวราศีกันลัคนากันในเดือนกรกฎาคม 2568 เป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ใบแรกค่ะเป็นไพ่ Lover นะคะ 9 ถ้วยค่ะ คิงถือไม้เท้าและเป็นไพ่ 8 เหรียญ ชาวราศีกันลัคนากันนะคะ บรรยากาศความรักความสัมพันธ์สถานการณ์ต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะ ในเรื่องราวของความรักในช่วงเดือนกรกฎาคม 2568 ตัวคุณน่าจะพักในเรื่องราวของความสัมพันธ์ไว้เนาะ แล้วก็ไปโฟกัสในสิ่งที่เราสามารถที่จะควบคุมได้ อาจจะไปโฟกัสเรื่องงาน โปรเจกต์ที่คุณทำนะคะ การดูแลตัวเองอะไรประมาณนี้ก็ได้เนาะ ในเรื่องราวความสัมพันธ์เหมือนกับเว้นระยะก่อน ทิ้งห่างไว้ก่อนอะไรประมาณเนี้ย ในเมื่ออยู่ใกล้กันแล้วมันมีปัญหา แล้วปัญหาเก่ามันก็ยังไม่ได้แก้ ปัญหาใหม่มันก็ จะยิ่งเพิ่มอะไรประมาณนี้ ดังนั้น ก็เว้นระยะไว้ก่อน อยู่ห่างๆอย่างห่วงๆดีกว่าอะไรประมาณนี้นะคะ ชาวกันนะ แต่ก็ยังไม่ได้มีหน้าไพ่ของการแบบ เลิกลาหรือเดินจากนะคะ ส่วนชาวกันที่มี พลังงานของคนเก่าๆวนเวียน หรืออาจจะเป็นตัวคุณที่กลับไปหาเขาหรือเป็นตัวเขาที่กลับมาหาคุณก็ตามนะคะ ตามหน้าไพ่ก็ยังทิ้งระยะห่างกันอยู่นะ เหมือนกับยังดูๆอยู่ ยังกล้าๆกลัวๆนะคะ ยังไม่ตัดสินใจ นะคะ ยังเว้นระยะอยู่เช่นเดียวกันเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันใน part ของความคิดและความรู้สึกของชาวราศีกันลัคนากันกับคนที่คุณคิดถึงนะคะ ไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็นใครอยู่ในสถานะไหน ขอให้มีคนที่คิดถึงค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคุณและเขาคิดและรู้สึกอย่างไรต่อกัน ขอดูของชาวกันก่อนนะคะ ชาวกันคุณคิดและรู้สึกอย่างไรกับคนคนนั้นนะคะ ไพ่คิงถือถ้วย Magician ค่ะ Moon นะคะ และเป็นไพ่9เหรียญ ชาวราศีกันลัคนากัน เขาคิด คุณนะ ขอโทษค่ะ คุณคิดและรู้สึกอย่างไรกับคนคนนั้น เอาจริงๆแล้วตัวคุณก็ยังไม่ได้มั่นใจหรือไม่ได้แน่ใจอะไรกับคนคนนี้มากมายนัก เพียงแต่ว่าบางครั้งบางทีคุณเหมือนกับมี ยิ่งมีความค้างคา ยิ่งมีการค้างคา ยิ่งมีความในใจ คุณก็เลยอยากที่จะสื่อสาร นะ บางคนอยากสื่อสารเพื่อจะเคลียร์พลังงานต่างๆ เพื่อที่จะได้เริ่มต้นใหม่สักที บางคนมีปมในใจ บางคนมีคำถาม มีความเคลือบแคลงระแวงสงสัยนะคะ ก็ยังอยากที่จะพูดคุย เพื่อที่จะเคลียร์ดราม่า เคลียร์ประเด็นนั้นนะคะ แต่ถามว่าคุณด้วยความค้างคาใจอะค่ะ มันก็เลยทำให้คุณอะยังตัดคนคนนี้ไม่ได้ หรือยังตัดสินใจทำอะไรกับคนคนนี้กับความสัมพันธ์นี้ไม่ได้ แบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าคนคนนั้นนะคะ คนที่ชาวราศีกันลัคนากันคิดถึง มาดูกันว่าคนคนนั้นคิดและรู้สึกอย่างไรกับชาวราศีกันลัคนากันนะคะ ไพ่ Temperance ค่ะ ไพ่10ไม้เท้านะคะ High Priestess ค่ะ และเป็นไพ่เด็กถือเหรียญ ชาวราศีกันลัคนากัน คนคนนั้นที่คุณคิดถึงนะคะ อาจจะเป็นชาววันจันทร์ อาจจะเป็นชาววันพุธนะคะ อาจจะเป็นชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ มีชาวราศีธนูลัคนาธนู ราศี มิถุนลัคนามิถุนนะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ นึกถึงใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้น คุณคิดและรู้สึกอย่างไรกับคนคนนี้นะคะ ตามหน้าไพ่ อ๋อขอโทษค่ะ เขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะ ไม่มองว่าเขาอ่ะไม่ต่างจากคุณนะ เขาก็ ถ้าหากว่าเป็นไปได้นะ ถ้าเป็นไปได้เขาอยากจะ เปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสในการประคับประคองความสัมพันธ์ นะคะ เอาจริงๆแล้วเขาก็ยังอยากที่จะสู้ต่อในความสัมพันธ์อยู่นะคะ เพียงแต่อีกใจหนึ่งอะใจหนึ่งอยากสู้ต่อ แต่อีกใจหนึ่งเขารู้สึกว่า เอ้ย ดันทุลังหรือเปล่า ในการประคับประคองความสัมพันธ์นี้ เขารู้ถึงปัญหาที่ต้องแบกรับนะคะ เขา เอาจริงๆอะ มายมองว่าถึงแม้ว่าจะหนักหนาขนาดไหนอะ เขาไม่ได้อยากที่จะปล่อยมือจากความสัมพันธ์นี้เลย ถึงแม้ว่า มันต้องประคอง มันต้องเอาใจใส่ หรือความสัมพันธ์นี้มันพร้อมที่จะหลุดมือตลอดเวลาก็ตาม แต่เขาก็ยังอยากที่จะไปต่อ นะคะ อันนี้ก็คือความคิดและความรู้สึกของคุณและเขานะคะ ที่มีต่อกันในความสัมพันธ์ อาจจะสลับกันได้เป็น vice versa ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าเนาะว่าเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกันลัคนากันกับคนที่คุณคิดถึงเป็นอย่างไร ไม่ขออนุญาตบอกก่อนนะคะว่าเอาคำมันคืออนาคต อนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังและรับชมนะคะ The Fool ค่ะ 6 เหรียญ 2 ไม้เท้านะคะ และเป็นไพ่อัศวินถือเหรียญชาวราศีกันลัคนากัน ในส่วนของเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ไม่มองว่าจะมีการให้โอกาสในความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่ง แต่จะเป็นโอกาสที่ ไม่ได้ซีเรียสมากมายนัก หมายถึงว่าโอกาสที่คุณและเขาให้กันและกัน มันจะเป็นโอกาสที่แบบว่า ไม่ได้โฟกัสมากมาย ไม่ได้ซีเรียส ไม่ได้แบบต้อง 1 2 3 4 5 อะไรเงี้ย เป็นไปอย่างสบายๆ เป็นไปอย่างการปล่อยวาง อนาคตไม่คาดหวัง แต่ให้โอกาสไหม ทำดีที่สุดไหม ใช่ มันคือการให้โอกาสและพยายามทำให้ดีที่สุด แต่ไม่ได้คาดหวังผลลัพธ์ว่าในอนาคตมันจะ เป็นยังไง ให้มันเป็นไป อะไรประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าเอาคำอนาคตความ ขอโทษค่ะ ไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีกันลัคนากัน ขอคำแนะนำนะคะ อัศวินถือถ้วย Empress รักตัวเองก่อนนะคะ ชาวกัน ไม่ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นให้คุณรักตัวเองก่อน นะคะ ตัดสินใจนะคะ แล้วมองความสัมพันธ์นี้ด้วยสติปัญญาและเหตุผล ไม่ใช้อารมณ์นะคะ เนาะ แล้วคุณจะรู้ว่าความสัมพันธ์นี้มันควรจะไปต่อหรือพอแค่นี้นะ ถ้าหากว่าคุณรักตัวเองได้มากพอคุณจะไม่เสียดายในการตัดสินใจอะไรต่างๆ หรือผลลัพธ์ในอนาคตที่มันจะเกิดขึ้น เป็นกำลังใจให้ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆ เป็นกำลังใจให้กันมาโดยตลอดสำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ID เข้ามาสอบถามรายละเอียดนะคะ หรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ไปพิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไม่อัปเดตขึ้นมาสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ